สวัสดีครับ เรามาอยู่กับเกม WarZ นะครับผม เซิร์ฟ Lastz นะครับ ใครที่ดูคลิปนะ เราคิดว่ามันมีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนตั้งเมาส์นะครับผม ตั้ง macro ให้มันสามารถวิ่งไปแล้วก็ปั๊มยาได้นะครับผม ซึ่งเซิร์ฟเนี้ยถ้าเราวิ่งไปเงี้ยกด shift ค้างไว้นะ แล้วก็กดปั๊มยา มันจะไม่สามารถปั๊มได้นะครับ มันต้องหยุดวิ่งก่อนถึงจะสามารถปั๊มได้นะ วันนี้เราก็จะมาสอนตั้งกันนะครับ โอเค อันดับแรกเราต้องเปิดโปรแกรมของเมาส์ที่เราใช้อยู่นะครับผม ผมใช้เป็นของ Razer นะ ก็คือโปรแกรมนี้ ให้เราไปที่การบันทึกนะครับ เราตั้ง delay ไว้สัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็ได้ ประมาณนี้นะ ถ้าคอมใครแรงๆก็อาจจะตั้ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ กด record นะครับผม ให้เรากดนั่งค้างไว้ก่อนนะ กดนั่งอันดับแรกเลย กดนั่ง แล้วก็กดปั๊มยานะครับ สักสามทีก็ได้เลขสามนะ ผมเอายาไว้เลขสามก็สาม สาม สาม แล้วก็ปล่อยนั่งนะครับผม แล้วก็กดให้มันไปถือปืนเหมือนเดิมคือหนึ่ง หนึ่ง กดอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกันนะครับผม โอเค มาโคเดี๋ยวลองนะครับ เห็นไหมครับผม มันจะวิ่งไปปุ๊บแล้วมันจะสามารถปั๊มยาได้เลย แต่มันจะเหมือนตัวละครนั่งหน่อยนะ เนี่ยผมกดชิปค้างไว้นะ เนี่ยครับมันจะสามารถปั๊มยาได้เลย ส่วนตั้งโล่นะครับ ก็คล้ายๆกันนะ เราดีเลย์สัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ลองลอง ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ กด record นะครับผม กดนั่งค้างไว้นะครับ ตั้งโล่สักสามทีก็ได้ สี่ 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 ปล่อยแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง โอเค ไปดูกันนะครับผมโคมาโคสองไม่ได้นะครับผม แสดงว่ามันเร็วไป เหมือนเดิมครับผม delay ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ กดนั่งก่อนนะครับ สี่ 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 ปล่อย หนึ่ง หนึ่ง ต้องลองตั้งดูนะครับว่า คอมแต่ละคนตั้ง delay ได้เท่าไหร่อย่างผมน่าจะต้องประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผมไม่ได้ปล่อย shift นะ ผมกด shift ค้างไว้เลยนะ แล้วผมกดมันจะตั้งโล่เองเลยนะครับ นี่ครับ สมมติเวลาเราวิ่งชาร์จก็เราไม่ต้องปล่อย shift เลยนะครับผม มันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะ ปึ๊บปั๊มยา เนี่ยครับผม ใครอยากให้ทำคลิปฟาร์มนอราดหรือว่าทำคลิปอะไรก็เมนได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ดูครับผม ลองเอาไปทำตามมาดูนะ ผมว่ามีประโยชน์นะ ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นพอสมควรเลย